Gene Hackman ภรรยาและสุนัขหนึ่งตัวเสียชีวิตพร้อมกันในบ้าน เรื่องนี้มีความน่าสงสัย เรามาฟังกันดูว่าทางต่างประเทศเขาวิเคราะห์กันว่าอย่างไร และสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น และท่านคิดเห็นว่าอย่างไร มาฟังกันดูนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน เพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวและ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับกับผมหมอเกมนายแพทย์อดุลชัยธรรมแสงเสริฐนะครับ ก็เป็นศัลยแพทย์และก็ศัลยแพทย์ตกแต่งนะครับ มาวันนี้เนี่ยเราจะมาวิเคราะห์การเสียชีวิตที่ค่อนข้างแปลกของคุณ Gene Hackman แล้วก็ภรรยาและสุนัขอีกหนึ่งตัวนะครับ เสียชีวิตพร้อมกันในบ้านของคุณ Gene Hackman นะ เดี๋ยวเรามาฟังกันดูแล้วก็มาฟังข้อสันนิษฐานที่ทางต่างประเทศเนี่ยเขาดูจากหลักฐานต่างๆนะครับ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณ Gene Hackman นะครับ แล้วก็แฟนคลับทั้งหลายคนที่เคยดูหนังของคุณ Gene Hackman แรกสุดเลยเนี่ยเขามี welfare check welfare check ก็เหมือนคล้ายๆตำรวจหรือว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยจะคอยเช็คตามบ้านต่างๆว่าฮัลโหลเป็นยังไงสบายดีไหมอันนี้คือที่ต่างประเทศนะหรือถ้าเป็นประเทศไทยก็อาจจะเป็นอสมที่อาจจะไปเคาะตามบ้านว่าเอ่อที่มีคนสูงอายุอยู่ว่าเป็นยังไงสบายดีไหมอะไรเงี้ยนะปรากฏว่าเขาไปเช็คที่บ้านของคุณ Gene Hackman เนี่ยปรากฏเอ๊ะเคาะประตูแล้วก็ไม่มีคนมาเปิดเขาก็เลยเดินวนรอบๆบ้านของคุณ Gene Hackman เดี๋ยวเราจะให้ดูนะว่าบ้านของคุณ Gene Hackman เนี่ยใหญ่มากน้อยแค่ไหนปรากฏเขาก็ส่องเข้าไปในกระจก พบร่างของภรรยาของคุณ Gene Hackman นอนอยู่ เขาก็เลยรีบโทรศัพท์เรียกนายวันวันนะเรียกนายวันวันไว้นายวันวันก็ถามว่าคุณลองดูซิว่าเขาหายใจอยู่ไหม ไอตัวคนที่โทรไปบอกก็บอกว่าเขาเข้าไปไม่ได้ประตูมันล็อกอยู่เขาไม่สามารถเข้าไปได้เลยแต่เขาเห็นว่าเสียชีวิตแล้วไอ้ทางด้านนี้ก็บอกว่าน่าน่าช่วยเช็คหน่อยว่ายังมีชีวิตอยู่ไหมไอ้ทาง welfare check ก็บอกว่า dude they are not moving just send somebody out here really quick คือเอาง่ายๆคือเขาเห็นว่าตายแน่ๆแล้วอ่ะให้รีบส่งคนมาด่วนเลยคราวนี้ตำรวจก็เข้าไปที่บ้านเลยมามีคนเสียชีวิตก็พบคุณ Gene Hackman อายุ เก้าสิบห้า ปีเนี่ยนอนเสียชีวิตอยู่ที่เขาเรียกว่า mud room mushroom นี่ไม่ใช่ mushroom ที่เป็นเห็ดนะ mud room นะก็เป็นเหมือนกับคล้ายๆห้องดักฝุ่นเหมือนคนออกไปนอกบ้านมาไปทำสวนมาเนี่ยแล้วก็มาที่ห้องเนี้ยเคาะฝุ่นเคาะอะไรก่อนที่จะเข้าไปในตัวบ้านก็เป็นห้องดักฝุ่นนะนอนเสียชีวิตอยู่ แล้วก็ไปพบศพของคุณภรรยาของคุณ Gene Hackman ชื่อคุณอาราคาวาอายุ หกสิบห้า ปี นอนเสียชีวิตอยู่ในห้องน้ำอ่าตรงเนี้ยน่ะน่าสนใจคือ ถ้าหลายท่านนะชอบมาคอมเมนต์บอกเอ้ยเขาอายุมากแล้วเสียชีวิต เก้าสิบห้า ปีเนี่ยโอเคนะว่าเก้าสิบห้า ปีเสียชีวิตได้นะอาจจะนอนเสียชีวิตหรืออะไรก็เสียชีวิตก็เป็นเรื่องปกติแต่ หกสิบห้า ปีเนี่ย รายละเอียดการเสียชีวิตของคุณอาราคาวาเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจเพราะอันที่หนึ่งเนี่ยเขาพบว่านอนเสียชีวิตอยู่ในห้องน้ำ และข้างๆ ตรงศีรษะของคุณอาราคาวาเนี่ยมีเครื่องเขาเรียกว่าเครื่องพ่นความร้อน หล่นอยู่ใกล้ๆและตรงเชลฟ์ใกล้ๆเนี่ยมีขวดยาเนี่ยกระจัดกระจายนะยาเนี่ยก็กระจัดกระจาย และที่สำคัญในห้องน้ำเนี่ยเขาเป็นลักษณะ closet นะ ในห้องน้ำของเขาเนี่ย มีเอ่อบ้านสุนัขและมีสุนัขเนี่ยเป็นเยอรมันเชฟเพิร์ด ตายอยู่อีกหนึ่งตัว เห็นไหมรายละเอียดท่านลองนึกตามนะมีผู้หญิงคนหนึ่งล้มอยู่ในห้องน้ำมีเครื่องพ่นลมพ่นความร้อนเครื่องพ่นความร้อนหล่นอยู่ใกล้ๆศีรษะและมียาเนี่ยกระจัดกระจายและมีหมาอีกหนึ่งตัวเนี่ยเสียชีวิตโดยตอนแรกเนี่ยข่าวที่ออกไปเนี่ยบอกว่าทั้งสามชีวิตเนี่ยเสียชีวิตจากก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์เพราะว่าต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีการส่งก๊าซไปตามบ้านนะเป็นท่อส่งก๊าซไปตามบ้านเขาคิดว่าแก๊สเนี่ยมันรั่วหรือเปล่านะและทำให้คนในบ้านเนี่ยเสียชีวิตซึ่งคนก็ค่อนข้างถกเถียงกันเพราะเขาบอกว่าเอ้ยเมื่อดูที่ชั้นสองแล้วเนี่ยนะ ประตูเนี่ยหรือหน้าต่างเนี่ยเปิดอยู่ถ้าสมมติว่ามีก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์รั่วเนี่ยมันต้องออกไปทางหน้าต่างชั้นสองหมดแล้วนี่บ้านเนี่ยใหญ่ขนาดนี้เลยนะ บ้านใหญ่ขนาดนี้ไม่ได้บ้านหลังเล็กๆนะบ้านหลังใหญ่แต่ ศพทั้งสามศพเนี่ยพบอยู่ในบ้านชั้นล่าง ชั้นล่างนะอ่าประตูหน้าต่างชั้นล่างปิดอยู่แต่ข้างบนเนี่ยเปิด แล้วบริษัทแก๊สก็เต้นเลยเขาบอกว่าขอสืบสวนด้วยปรากฏว่าเขาก็ไปเช็คเลยบอกว่าไม่มีแก๊สรั่วในบ้านไม่มีคาร์บอนมอนอกไซด์ไม่มีแก๊สใดๆรั่วในบ้านซึ่งสิ่งที่คนสงสัยอยู่นั้นน่ะไม่ใช่สาเหตุที่เกิดขึ้นอ่ะอันนี้เนี่ยภาพข้างหลังหมอเป็นเครื่อง เป่าลมร้อนนะเขาบอกว่า น่าสงสัยเรื่องของภรรยามากที่สุด โดยนักสืบที่ชื่อว่าลอยเนี่ยเขาสันนิษฐานนะว่าไอ้เครื่อง เป่าลมร้อนเนี่ย หล่นกระแทกศีรษะของภรรยาที่อยู่ในห้องน้ำแล้วอาจจะเสียชีวิตหรือตะโกนเรียกขอความช่วยเหลือก่อนที่เสียชีวิต และคุณ Gene Hackman เนี่ย พยายามที่จะไปลุกไปช่วยแต่ก็ล้มลง แล้วก็เสียชีวิต ซึ่ง เขาบอกคนงานที่ทำสวนเนี่ย บอกว่า ไม่เห็นบ้านเนี้ยออกมาจากบ้านเนี่ยเกือบสองอาทิตย์แล้ว และตำรวจเนี่ยที่เข้าไปพบศพเนี่ยศพเนี่ยก็มีลักษณะของ ของการเน่าเปื่อยแล้วค่อนข้างมานานพอสมควรเหมือนกันแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นภาพของสุนัขจริงๆเนี่ยสุนัขในบ้านเนี่ยของคุณ Gene Hackman เนี่ยมีอยู่สามตัวนะตัวหนึ่งที่อยู่ในห้องน้ำเนี่ย เสียชีวิตแต่อีกสองตัวที่อยู่ข้างนอกห้องน้ำไม่เสียชีวิตตัวหนึ่งเนี่ยอยู่ใกล้ๆหน้าห้องน้ำอีกตัวหนึ่งเนี่ยออกไปวิ่งอยู่ข้างนอกบ้าน นะดังนั้นอย่างที่บอกว่าสมมติฐานที่นักสืบเขาสงสัยก็คือว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุ กับคุณภรรยาของคุณ Gene Hackman นะ ที่ทำให้เสียชีวิต และคุณ Gene Hackman เนี่ยซึ่งอายุ เก้าสิบห้า ปีแล้วเนี่ย ก็อาจจะเสียชีวิตตามนะอาจจะเสียชีวิตตามด้วยหลากหลายสาเหตุนะเพราะคนอายุ เก้าสิบห้า เนาะโดยเขาบอกว่าลำดับขั้นของการเสียชีวิตที่น่าสงสัยนะที่น่าสงสัยก็คือว่า ภรรยาของคุณ Gene Hackman เนี่ยเสียชีวิตก่อนในห้องอาบน้ำ ซึ่งการเสียชีวิตเขาก็สงสัยว่าอาจจะเป็นโรคประจำตัวหรือเปล่ากำลังจะกินยาแล้วมีปัญหาภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดหรือไอ้เครื่องเป่าลมร้อนเนี่ยมากระแทกใส่หัวแต่อย่าลืมนะว่าเขาตรวจสอบจากภายนอกแล้วเนี่ย ไม่พบร่องรอยของ เอ่อการทำร้ายหรืออุบัติเหตุ งั้นอาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะมีโรคประจำตัวอยู่นะเจ็บแน่นหน้าอกแล้วก็มืออาจจะไปคว้าเครื่องเป่าลมร้อนแล้วมันตกลงมาแล้วตัวเองก็ล้มลงไป อันนี้อันที่หนึ่งนะ ลำดับที่สอง คุณ Gene Hackman ซึ่งอายุ เก้าสิบห้า ปี อาจจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้ว นะและพยายามที่จะอาจจะไปช่วยภรรยาหรือรู้ว่าภรรยาเสียชีวิตและกำลังจะเดินออกไปข้างนอกเพื่อที่จะไปขอความช่วยเหลือและล้มลงตรงห้องดักฝุ่นก็คือมัชรูมเนี่ยแหละ นะ แล้วทำให้เสียชีวิต สุนัขที่อยู่ในห้องน้ำ ออกมาไม่ได้นะอาจจะเสียชีวิตเป็นลำดับสุดท้ายเพราะว่าขาดอาหารขาดน้ำนะแล้วก็ สุนัขก็อาจจะไม่ไปกินศพเนี่ยเราก็ไม่รู้นะแต่ว่าสุนัขเนี่ยเสียชีวิตนะสุนัขข้างนอกสองตัวที่อยู่ข้างนอกเนี่ยแต่อยู่ในบ้านเนี่ยไม่เสียชีวิต แต่ที่ออกมานอกบ้านได้ตัวหนึ่งเนี่ยเพราะเขาบอกว่าประตูตรงที่คุณ Gene Hackman เนี่ยที่ล้มอยู่เนี่ยมันเปิดออกนิดนึง อันนี้ก็คือ ข้อสันนิษฐานนะส่วนท่านสันนิษฐานว่าอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ มาข้างล่างนี้ได้นะครับสาระความรู้ดีๆจากเพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวและ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ